นิทานเรื่องกระต่ายจอมขี้เกียจ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์อยู่กลุ่มหนึ่ง อาศัยอยู่ ประกอบไปด้วย กระต่าย หมี ลิง และนก ทุกตัวล้วนเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง เหล่าสัตว์ป่าได้นัดรวมตัวกันวางแผนเพื่อออกไปหาอาหาร นำมาเลี้ยงชีพตนเอง และนำมาแบ่งปันสัตว์อื่นๆ กระต่ายซึ่งมีนิสัยขี้เกียจ เห็นแก่ตัว ไม่ชอบช่วยเหลือ ได้ยินพวกสัตว์อื่นๆคุยกันอยู่ จึงหลบหลีกกลับบ้านของตัวเองไป เช้าวันรุ่งขึ้น สัตว์ป่าทั้งหลายจึงพากันเดินทางออกไปหาอาหาร แต่กระต่ายยังคงนอนต่อไปโดยที่ไม่สนใจอะไรเลย จนกระทั่งตกเย็น เหล่าสัตว์ป่าก็ได้กลับมาจากหาอาหาร และได้อาหารกลับมามากมาย จึงนำมาแบ่งสัตว์อื่นๆ ทันใดนั้นเอง กระต่ายได้วิ่งเข้าไปกระโจนหยิบอาหารอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะเลือกอาหารก่อนคนแรก เหล่าสัตว์ป่าทั้งหลายเห็นเข้า จึงเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะกระต่ายไม่ได้ออกไปช่วยหาอาหาร และยังมาแย่งอาหารไปก่อนอีก ตกดึกในระหว่างที่กระต่ายกินอิ่มแล้วนอนหลับไป เหล่าสัตว์ป่าจึงได้มีการประชุมร่วมกันว่า จะย้ายไปตั้งถิ่นฐานที่อื่น เนื่องจากทนนิสัยเห็นแก่ตัวของกระต่ายไม่ได้อีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น กระต่ายได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเงียบสงบ จึงเดินออกมานอกบ้าน พบว่าเหล่าสัตว์ป่าทั้งหลายไม่อยู่แล้ว จึงรู้สึกเสียใจมาก กระต่ายจึงได้ย้อนกลับมาคิดว่า เราไม่ควรเห็นแก่ตัว ไม่ควรขี้เกียจ และต้องช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเกียจคร้านไม่สนใจช่วยเหลือผู้อื่นนำไปสู่ความทุกข์ ดังสำนวนที่ว่าขี้เกียจสันหลังยาว